ค่ะทางด้านของพลเอกประยุทธ์เองก็มีภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัด แต่ว่าตามกฎระเบียบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นั่นก็คือคนที่ได้รับการเสนอชื่อนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงวิสัยทัศน์ วันนี้แล้วนะคะ สิบ นาฬิกาจะมีความชัดเจน แต่ว่าการให้อำนาจสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติในฐานะที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นผู้เสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรี ถือว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่จะทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีวันนี้แตกต่างจากการที่เคยเลือกในอดีตที่ผ่านมา ไปติดตามรายละเอียดค่ะจากรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
นับถอยหลังจากนี้ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยจะต้องจารึกไว้อีกครั้ง กับการเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งมีความพิเศษที่ให้อำนาจฝ่ายนิติบัญญัติเลือกโดยตรง จึงทำให้ยังไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติที่ชัดเจนเกิดขึ้น สำหรับแนวทางที่สนช.จะหยิบยกมาใช้โดยอนุโลมในการสรรหานายกรัฐมนตรี นั่นคือการนำหลักเกณฑ์การเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งกำหนดไว้ในหมวด เก้า ว่าด้วยคณะรัฐมนตรี โดยเฉพาะมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ให้อำนาจสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาบุคคลที่มีความเหมาะสมทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี โดยมีสมาชิกรับรองการเสนอชื่อหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่โดยผู้ที่ถูกเสนอชื่อจะต้องได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกที่มีอยู่นั้น หมายความว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้ ผู้ที่ถูกเสนอชื่อต้องได้คะแนนไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเก้า คะแนน
แล้วก็หลักเกณฑ์นี้ก็ไม่ได้แตกต่าง หรือเปลี่ยนแปลงไปจาก รัฐธรรมนูญ ห้าสิบ และข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรมากนักนะครับก็ ใช้หลักเกณฑ์ในการเสนอชื่อถ้าคนเดียวเป็นอย่างไรสองคนเป็นอย่างไรหลายคนเป็นอย่างไรวิธีโหวตนะครับแต่ต้องได้เกินกึ่งหนึ่งจากนั้นถ้ามีบุคคล ครั้งแรกเกินกึ่งหนึ่งถ้ามีเกินจากกว่าสองชื่อถ้าชื่อเดียวก็เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียง ถ้าเกินถ้ามีสองคนก็ คนครั้งแรกจะต้องให้เกินกึ่งหนึ่งครั้งที่สองคือคนที่ได้เสียงข้างมากซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีปกติ
แต่สิ่งที่แตกต่างและไม่มีกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือที่มาของนายกรัฐมนตรี ซึ่งเดิมต้องมาจากสส จึงไม่ต้องกังวลเรื่องของการขาดคุณสมบัติในการทำหน้าที่ จึงทำให้การเลือกนายกรัฐมนตรีของสนช ได้กำหนดให้สนช ที่เสนอชื่อต้องรับรองคุณสมบัติ และผู้ถูกเสนอชื่อต้องยินยอมล่วงหน้าแล้ว
ประการแรกผู้เสนอชื่อก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติผู้ถูกเสนอชื่อ ก่อนว่าท่านมีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ประการที่สองท่านก็คงต้องทาบทาม คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีว่าท่านประสงค์ รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับก็ผู้เสนอชื่อ ในวันพรุ่งนี้จะกี่คนก็แล้วแต่เนี่ยท่านก็ต้องทาบทามมาแล้วครับ
นอกจากนี้ผู้ที่ถูกเสนอชื่อไม่จำเป็นต้องอยู่ในที่ประชุม หรือแสดงวิสัยทัศน์ต่อหน้าสมาชิกทั้งหมด ซึ่งแตกต่างกับการเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงปกติที่จะต้องเข้าร่วมประชุม และกล่าวกับที่ประชุมถึงความเหมาะสมที่จะเข้ารับตำแหน่ง ขณะที่แคนดิเดตผู้ที่คาดว่าจะถูกเสนอชื่อและได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรี คงหนีไม่พ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคสช.ซึ่งก่อนหน้านี้สนช.ส่วนใหญ่ต่างประสานเสียงสนับสนุน จากผลงานที่เป็นประจักษ์ของสังคม กับการเข้ามาแก้ไขปัญหาของประเทศในช่วงสองเดือน อีกทั้งนายทหารระดับสูง และเกจิอาจารย์ดังต่างฟันธงว่าพลเอกประยุทธ์เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีมากที่สุด